Power Buy สวัสดีค่ะ
ดูก่อนนะคะ
โอ
โอ้ยอุ้ยลมแรงเกินพี่ลูก
้ย ลมแรงเกินอ่ะ
โอ้ย
มา เดี๋ยวเรามาแนะนำดูนะคะว่า HATARI ในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้แนะนำคุณลูกค้าเวลาซื้อสินค้านะคะจาก Power Buy นะคะ ถ้าถ้าสะดวกในการขนส่งนะคะ ก็ให้พนักงานที่ร้านประกอบให้คุณลูกค้าเลยค่ะ ด้านในกล่องคุณลูกค้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมี ตัวนี้ค่ะ มีตะแกรงนะคะใบพัด แยกวาง มีขาพัดลมค่ะ ก็มีตัวฐานนะคะ ค่ะ Power Buy สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับนักกูรูรู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีนะคะ วันนี้รุจิราเหลี่ยมแฉ่งค่ะ กับ
หงณชาพัฒน์กิตติคุณภักดีคนหน้าตาดีเหมือนเดิมค่ะ
วันนี้มาแบบทรงผมหล่อมากเลยนะคะวันนี้
อ๋อพี่รู้อากาศร้อนเกินไม่ไหว
ร้อนไหม
มากค่ะ
ค่าไฟที่บ้านเป็นยังไงคะ
อ่าฮะหลักพันพันพัน
พันพัน
พันพันพันนะไม่ใช่พันธรรมดานะคะหลักพันพันพันขึ้น
ค่าไฟนะคะของคุณลูกค้าแต่ละท่านจะเจอปัญหาเหมือนกันหมดเลยนะคะ ในสภาพอากาศร้อนๆในเมืองไทยเนาะหงนั่นก็คือ
ค่ะ
เวลาเราเปิดแอร์ปุ๊บค่าไฟก็จะขึ้น ทีนี้เรามีตัวช่วยค่ะน้องหงตัวนี้เลย
ค่ะ นี่
พัด
พัดลม HATARI
ค่ะ พัดลม HATARI นะคะ ตัวนี้ใบพัดกว้างเลยค่ะ สิบแปด นิ้วนะคะ
ตัวใหญ่สะใจมากพี่ดูเทียบกับหน้าเห็นไหมคะ
ตัวใหญ่สะใจ นะคะ ลมแรงมากเลย มีฟังก์ชันนะคะ ตัวเอ่อความเร่งความเย็นนะคะ แล้วก็ระดับความแรงของตัวสินค้านะคะ มีให้มาสามระดับ ปุ่มใหญ่ๆใช้งานง่ายเลยค่ะน้องหง
อืม มองเห็นชัดเจนเลย
ใช่ แล้วก็ตัวนี้นี่ก็คือออกแบบดีไซน์ออกมาเป็นสี two-tone เลยนะคะ
ค่ะ
ไล่สีมาเป็นตามระดับนี้เลยนะคะ
สวยค่ะพี่รู
ใช่
้
ตัวนี้มีประโยชน์อะไรหรือเปล่าพี่หงเราตัวนี้ถ้าเราตั้งอยู่ระดับนี้ก็คือมันจะเป็นพัดลมตั้งพื้น เราก็สามารถสไลด์ได้ด้วย
อ๋อ อ๋อมันสไลด์เพิ่มได
ใช่ค่ะ ก้ดปุ่มข้างหลังนี้ค่ะ น้องหงลองดู
เอออ๋อมันจะยืดขึ้นมา
อ๋อ มันจะยืดขึ้นเลยค่ะ ถ้าเราถ้าเรากดปุ่มปุ๊บตัวสปริงก็จะดีดขึ้นมา
อืม
แต่ถ้าเราหยุดปุ๊บ มันก็คือจะอยู่เลือกเอาในระดับที่เราต้องการเลยนะคะ
ค่ะปรับระดับได้เนาะให้เหมาะสม
ใช่ใช่ ตัวนี้นะคะพัดลม HATARI เนี่ยสิบแปด นิ้วนอกจากจะให้ลมแรงแล้วก็ เอ่อพัดกระจายทั่วถึงทั้งห้องนะ มันยังมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งนั่นก็คือว่ามีมอเตอร์ฟิวส์ค่ะ
ค่ะ
ตัวมอเตอร์ฟิวส์นี้ต่างจากฟิวส์ธรรมดานั่นก็คือว่าตัว
อืม
มอเตอร์ฟิวส์เนี้ยคือจะถูกใช้ไปกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทำความร้อนต่างๆ มันก็จะอยู่กับเอ่อหม้อหุงข้าว
อ๋อ เหมือนเหมือนคล้ายๆแบบ
พัดลมกาต้มน้ำ
เหมือนตัดความร้อนเวลาความร้อนมันได้มันมันร้อนมันก็จะตัดอัตโนมัติถูกต้องไหมคะ
ใช่ ใช่ ป้องกันไฟ ป้องกันไฟไหม้อย่างดีเลยค่ะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องอาจจะเออน้องหงอาจจะเปิดทิ้งไว้นานๆแล้วเราลืม
อืม อ๋อ
เราลืมเครื่องเกิดความร้อนตัวอุปกรณ์ตัวนี้มอเตอร์ฟิวส์จะตัด
อืม
การทำงานของมอเตอร์ทันทีเลยนะคะปลอดภัยแน่นอนเลย
อ๋ออย่างนี้ก็ปลอดภัยหายห่วงเลยบางทีเราเปิดพัดลมไว้ทั้งวันทั้งคืนไม่รู้ว่ามันร้อนจริงๆอะค่ะ
ใช่ใช่
แล้วบางทีเราไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยอ๋อก็คือตัวเนี้ยคือฉะนั้นคือเราไม่ต้องห่วงเลยว่าเออเรื่องความปลอดภัยคือถ้าสมมติว่ามอเตอร์มันทำงานจนร้อนจัดมันก็จะตัดของเขาเองอัตโนมัติอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ตัวนี้เป็นการ safety รักษาความปลอดภัยให้คุณลูกค้าเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้นะคะ HATARI นอกจากว่าผลิตขึ้นมาแล้วยังได้มีมาตรฐานของเครื่องหมายมอกด้วย ตัวนี้ก็คือคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่ HATARI เอามาประกอบเป็นสินค้าให้กับคุณลูกค้านะปลอดภัยแน่นอนนะคะ
ใช่วัสดุไม่ลามไฟนะ
ไม่นำไปค่ะทำทำสีมาเรียบร้อย
ค่ะ สวยด้วยแล้วก็ลมแรงมากเย็นจริง
ทีนี้ ทีนี้พี่รู้จะแนะนำเวลาเราใช้พัดลมเป็นนานๆนะคะ แนะนำคุณลูกค้านั่นก็คือว่าต้องถอดทำความสะอาดนะคะน้องหง
ๆถอดยากไหมคะพี่รู้
ไม่ยากค่ะ จะลองถอดไหมคะ
เรา ถอดได้ได้ได้ถอดตรงไหนคะพี่
อันนี้เป็นพัดลมที่เราประกอบมาแล้ว ทีนี้เดี๋ยวน้องหงจะสาธิตการถอดพัดลมนะคะ เวลาเราทำความสะอาด
อ๋อเวลาทำความสะอาดใช่ไหมจะดูว่ามันถอดยากไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
หกคือใช้ไปเนี่ยใช้ไปแล้วลูกค้าต้องหมั่นทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าการทำความสะอาดจะให้คุณลูกค้าประหยัดไฟได้ด้วย
อ่า
แล้วก็เป็นความสะอาดสุขภาพดีด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ น้องหงจะประกอบเอ่อถอดพัดลมอ่ะถอดพัดลมได้ยังไง
แกะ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 พัดลมมาทำความสะอาด
โอเคเอาพี่หงมาลองดูค่ะ นี่นะคะ ชิ้นแรกนะคะ ถอดหน้ากากของพัดลมออกมาก่อน เราจะมีเดือยตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงใบพัดออกมาทำความสะอาดได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือทำความสะอาดด้วยน้ำนะคะ หรือว่าน้ำยาทำความสะอาด น้ำยาล้างจานก็ได้ค่ะ ผสมน้ำแล้วก็ทำความสะอาดตากให้แห้งค่ะ ต้องให้แห้งสนิทจริงๆนะคะ แล้วคุณลูกค้าก็นำกลับมาประกอบใหม่
ตึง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  เรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะอ่ะแล้วสมมติว่าเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเราประกอบกลับอ่ะน้องหงลองดูเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะเราไม่ต้องหมุนนะคะ แค่นี้แล้วน้องหงหมุนใบพัดเลยค่ะ หมุนเลยค่ะหมุนไปเลยค่ะ
หมุนไปทางไหนคะ
ทางนี้เลยค่ะ หมุนไปเลยค่ะ ติ้วติ้วติ้วเลยค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะเข้ามาเองเลยอัตโนมัติเรียบร้อยแล้ว ใส่กรอบนอกได้เลยค่ะ
กรอบนอกนี่นุ่มในไหมคะ
เดี๋ยวเราไปดูว่าจะกรอบนอกนุ่มในที่สินค้าตัวไหนดี โอเคค่ะ
แล้วก็ล็อก
ล็อกด้านล่าง อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้สินค้าของ HATARI นะคะ สามารถซื้อหาได้
ที่ไหนคะน้องหง
ที่ Power Buy ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าเป็นในส่วนของเอ่อออนไลน์ก็จะเป็น
ค่ะ
Facebook นะคะ หรือว่าจะเป็น ไลน์ Official ของสาขาก็ได้ค่ะ
ค่ะ
หรือจะเข้าไปที่
เข้าไปที่เบอร์โทรสี่ตัวก็ได้
ดับเบิลยู ดับเบิลยู
หรือเวอร์เว็บอ่าเวอร์เว็บก่อนก็ได้ค่ะ
ดับเบิลยูก็ได้ใช่
หรือว่าถ้าไม่สะดวกในช่องทาง New Channel นะคะ ก็โทรเข้าไปเลยค่ะ ที่ หนึ่งสามสองสี่ นะคะ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ของ Power Buy นะคะ ให้ความช่วยเหลือตอบรับคุณลูกค้าทุกช่องทางที่คุณลูกค้าติดต่อไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้รุจิรากับทัชชาพัฒน์ต้องขอตัวคุณขอตัวไปก่อนนะคะ ถ้าคลิปนี้กดถูกใจคุณลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์มาให้กำลังใจของพวกเราสองคนด้วยนะคะอ๋อน้องหงอย่าลืมที่ Power Buy Deal
Power Buy ดีลดีโปรแรงสุดคุ้มนะคะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่กับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
ค่ะ ค่ะ Power Buy สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดี